สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนในเนื้อหาศาสนาคริสต์ซึ่งเนื้อหาศาสนาคริสต์จะเป็นเช่นไรเดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมกันเลยค่ะ
ศาสนาคริสต์แน่นอนว่าคุณครูพูดถึงศาสนาคริสต์แล้วนะคะ ถ้าเป็นครูนั้นนะคะก็จะคิดถึงนะคะไวน์กับขนมปังนะคะ ในการไวน์ก็เปรียบเสมือนโลหิตของพระเยซูนะคะ ต่อมานะคะเรามาพูดถึงต้นกำเนิดของศาสนาคริสต์ดีกว่า ศาสนาคริสต์แน่นอนว่ามาจากดินแดนนะคะ ประเทศอิสราเอลนะคะ เป็นการปฏิรูปมาจากศาสนายูดายนะคะ ซึ่งเป็นชนเผ่าหนึ่งในบรรพบุรุษของยิวนะคะ ในการมีการสัมผัสใกล้ชิดของศาสนายิวนะคะ แล้วก็ ศาสนาคริสต์นั้นก็คืออยู่ใน เอกเทวนิยมนะคะ ก็คือมีการนับถือพระเจ้าองค์เดียวนั่นเองค่ะ ซึ่งศาสดาของศาสนานะคะ ก็คือพระเยซูนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ แน่นอนว่าคัมภีร์ของศาสนาคริสต์เนี่ยก็คือว่าเป็นคัมภีร์นะคะไบเบิลนั่นเองค่ะ เด็กๆอาจจะคุ้นหูคุ้นตากันมานะคะ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นหนังสือในการบันทึกหลักธรรมของศาสนาคริสต์มีสองภาคด้วยกัน ก็คือมีพันธสัญญาเดิมแล้วก็พันธสัญญาใหม่นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ จุดมุ่งหมายของศาสนาคริสต์เลยนะคะ เป้าเป้าหมายสูงสุดเลยก็คือเป็นการ รอดพ้นจากบาปนะคะ แล้วก็การกลับไปใช้ชีวิตอยู่นิรันดรนะคะ ก็คือเป็นอาณาจักรของพระเจ้านั่นเองค่ะ ซึ่งไปสู่เป้าหมายนั้นก็คือมนุษย์มีความศรัทธาแล้วก็มีการปฏิบัติหลักธรรมคำสั่งสอนนะคะของพระเจ้า แล้วก็เป็นการประกาศผ่านพระเยซูนะคะ ให้มนุษย์นั่นเองค่ะ เด็กๆเคยได้ยินคำนี้ไหมคะว่ารักพระเจ้าสุดจิตสุดใจและจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเอง อันนี้เป็นหลักธรรมคำสอนนะคะที่ เป็นแสดงถึงความรักความเมตตาของศาสนาคริสต์นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะสิ่งที่เคารพสูงสุดของศาสนาคริสต์เลยนะคะ ก็จะเป็นตรีเอกภาพนะคะ ก็จะมีพระบิดาก็คือพระ พระยาโฮวานะคะ แล้วก็มีบุตรนะคะก็คือพระเยซู ไปสู่นะคะพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นเองค่ะ นิกายของศาสนาคริสต์นะคะ ก็จะมีหนึ่งเลยนะคะ นิกายคาทอลิกนะคะ ก็คือคริสตังนะคะ เป็นการนับถือที่แบบนิกายดั้งเดิมเลยนะคะ มีการยึดมั่นคำสั่งสอนของพระเยซูนะคะ และมีการเคารพพระแม่มารี มีรูปเคารพพระเยซูคริสต์พระแม่มารี รวมไปถึงนักบวชต่างๆด้วยนะคะ ซึ่งมีพระสันตะปาปาเป็นประมุขด้วยค่ะ นิกายต่อมานะคะ ก็จะเป็นนิกายอีสเทิร์นออร์โธดอกนะคะ ก็จะมีอัคคีบิดรนะคะ เป็นประมุขนะคะ ก็จะเป็นโปรเตสแตนต์นะคะ ที่เรียกว่าคริสเตียนนั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าตัวนี้ก็จะเป็นนิยายในการที่แบบว่าแบ่งออกจากโรมันคาทอลิกนะคะ นิกายนี้ก็คือจะไม่มีนักบวชนะ ซึ่งแน่นอนว่า ศิษยาภิบาลนะคะ คอยให้คำปรึกษาผู้เชื่อ แล้วก็นิกายนี้มีเพียงแค่ไม้กางเขนนะคะ ซึ่งเป็นเครื่องหมายของศาสนาเท่านั้นเองนั่นเองค่ะ ต่อมาพิธีกรรม พิธีกรรมเนี่ยก็จะเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์นะคะ ซึ่งแน่นอนเลยว่าก็จะมีทั้งหมดเจ็ดนะคะ ในการศีลล้างบาปนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเผยแพร่ จาก สื่อมวลชนที่แบบว่า แบบเหมือนเป็นสาธารณะนะคะ ในการที่แบบว่าเป็นพิธีกรรมแรกนะคะ ในศาสนาคริสต์เลยก็ว่าได้นั่นเองค่ะ สองนะคะ ศีลมหาสนิทก็คือเป็น ทางนิกายคาทอลิกนะคะ แล้วก็ไปรวมไปถึง ออร์โธดอกซ์นะคะ ในการนับถือนี้ เห็นไหมที่ครูพูดข้างต้นว่าเกี่ยวกับเรื่องไวน์แล้วก็ขนมปังนั่นเองค่ะ ซึ่งมีความเชื่อว่าเป็นแบบว่า พระกายแล้วก็พระโลหิตของพระเยซูนั่นเองค่ะ ต่อมาศีลล้างบาปนะคะ ก็คือเป็นการสารภาพบาปต่อพระเจ้านะคะ ผ่านบาทหลวงเลย ต่อมาศีลกำลัง ศีลสมรสนะคะ พิธีแต่งงานต่างๆ ศีลอนุกรมก็คือเป็นสำหรับนักบวชนะคะ ศีลเจิมคนไข้นะคะ ในการระลึกถึงพระเจ้านะคะ ที่อยู่กับตนในพลังงาน เพราะว่าในการแบบบรรเทาความเจ็บต่างๆนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเป็น บาปกำเนิดนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อพระเจ้าเป็นผู้สร้างโลกเนี่ย ก็คือมีการสร้างอาดัมกับอีฟหรือว่าอีวานะคะ ซึ่งแบบว่าเป็นเหมือนแอบกินนะคะ ผลไม้นี่ต้องห้าม แล้วก็เป็นการ ถูกลงโทษนะคะ ในการขับให้มาแบบว่า ตกอยู่ในระกำลำบากนะคะ บาปทั้งคู่ก็ตกไปสู่ ทอดถึง มรดกก็คือเป็น
สู่มนุษย์ในปัจจุบันนั่นเองค่ะ
สองนะคะหลักตรีภาพนะคะบิดานะคะ ก็คือเป็นผู้สร้างโลกนะคะ สร้างทุกสิ่งนะคะ ทรงเป็นนิรันดรนั่นเองค่ะ ต่อมาพระบุตรก็คือพระเยซูนะคะ มีการจุติเป็นมนุษย์เพื่อในการช่วยนะคะ รับคำสั่งสอนของพระเจ้านะคะ อย่างใกล้ชิด พระจิตก็คืออะไร พระจิตก็คือเป็นปรากฏการณ์ของดวงจิตของมนุษย์นะคะ ในการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แล้วก็เป็นการประกอบกรรมดีนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ หลักคำสั่งสอนของศาสนาคริสต์เลยนะคะ ก็คือความรักนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าความรักเนี่ยก็คือเป็นอย่างที่พูดข้างต้นไปว่า จงรักพระเจ้าสูงสุดใจ สุดความคิด สุดกำลัง และจงรักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตัวเอง ที่ไม่ใช่รักหนุ่มสาวนะคะ ซึ่งแสดงถึง เพื่อนมนุษย์นั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าก็จะบัญญัติ สิบ ประการด้วยกัน หนึ่งเลย หนึ่งเลยนะคะ ก็จะเป็นจงนมัส นมัสการต่อพระเจ้าองค์เดียว สองนะคะ อย่าออกนามพระเจ้าโดยไม่สมเหตุสมผล สามนะคะ จงนับถือพระเจ้าเป็นสิ่งแบบว่าเหมือนศักดิ์สิทธิ์อะไรประมาณนี้ค่ะ สี่นะคะ จงนับถือบิดามารดา ห้า อย่าฆ่าคน หกนะคะ อย่าผิดประเพประเวณี หรือผิดประเพณีนั่นเองค่ะ เจ็ดนะคะ อย่าลักทรัพย์ แปดนะคะ อย่านินทาว่าร้ายคนอื่น เก้านะคะ อย่าคิดมิชอบ สิบนะคะ อย่ามีความโลภนั่นเองค่ะ ส่วนต่อมานะคะ ห้านะคะ ก็เป็น หลักอาณาจักรของพระเจ้า แน่นอนว่าพระเจ้าเนี่ยก็จะเป็นอาณาจักรที่มีความสุขนะคะ ก็คือเป็นอาณาจักรแห่งความรักที่แท้จริงนั่นเองค่ะ เห็นไหมว่าศาสนาคริสต์กับศาสนาพุทธเนี่ยมีความแตกต่างกันนะคะ มีหลักธรรมคำสั่งสอนที่แตกต่างกัน แต่ว่าทุกศาสนานะคะ สอนให้เด็กๆทุกคนนะคะเป็นคนดีนั่นเองค่ะ